สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Neechannel เนาะมื้อนี้นี่กับสีพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศนะนี่ได้รับของฝากจาก FC ฝั่งไทยเนาะและนี่กะกล่องหนึ่งเนาะและนี่กะสีมาแกะให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่ามีหยังแน่เนาะกะไปเบิ่งเนาะหรือว่าไปติดตามไปพร้อมๆกันเลยนี่นะทุกคนกะสิมี
เห็นบ่เต็งเต็งปุ๊บเต็งมานาง
กล่องหนึ่งเนาะ
เห็นเลย
เห็นไหม
เห็นกะยากปะ
ว่านักกะ นักกะ
มา
นะทุกคนตอนนี้เฮากะสิ
มาลุ้นไปนำกันเนาะ
มาแก้กล่องเนาะว่าสิมีหยังกล่องบักใหญ่นะพี่น้องว่าสิมีหยังเนาะนะ
ปิดนะ
มาลุ้นไปนำกันเนาะว่าสิมีหยังเนาะอยู่ข้างในนี้ ของ FC จากฝั่งไทยฝากมาให้เนาะพี่น้องเขาจะมาลุ้นนำกันว่ามีหยัง
แก้กับยากยากยากเลยเนาะสบายดีพี่น้องนะ
สบายดี
อืม
เดินหาเก็บ
รถสีเยอะมึง
แล้วก็อย่าเบิ่ง
เธอเป็นเลยไปร้อย เจ๊เธอยอมรับเลย
คุณแม่กะ อยากมาเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามีหยังแน่อืมของหลานทรายเนาะ
ยอม
ไปอื้อไป
อืมเอามาตัดดิ
เป็นดู
ดูว้าวแทนแทนแทน ว้าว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  อืม
ทีนี้เกิบดูมนะพี่น้อง
เกิบดูม
ดูคน
เกิบดูมหรือว่ารองเท้าเตะบอลเตะบอลเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากมาให้ร้านชายนะ
บ้านเฮาสิห้องเกิบดูมเนาะบ่ฮู้ว่าฝั่งไทยห้องอิหยัง
เอ้ยอันนี้คู่หนึ่งนี่
เกิบเตะบอลบ่
นี่อันนี้คู่หนึ่งเนาะ
อืมมักอยู่บ่
มา
พอดีว่าเบอร์เพอ
โอ้โห
ขอบใจแม่ขอบใจ FC แม่ ยมขึ้นแล้วก็ขอบใจแบบนี้
ขอบใจ
มีสองคู่เนาะพี่น้อง
ขอบคุณขอบใจหลายๆนะพี่น้องที่ฝากมาให้หลานชาย
ชื่อนี้ กับจีฉันเลย
นี่นี่นี่ตัวนี้อีกนี่
เป็นเท่ว่ะ
นี่พี่เอ้ย
เบอร์เบอร์เบอร์ ที่หอดีดัสเนาะ คุณแม่ก็อยากเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เจอไม่ได้
เกือบตัวนี้บ่ค่ะ
เอาเบิ่งหน่อยแม่
เริ่ม
คุณแม่ก็อยากเบิ่งนะพี่น้อง
มีป่าเนี่ยใส่ป่าใส่ยาป่า
สบายดี
อ๋ออันนี้ของอีสันค่ะ
สบายดี
เนี่ยนะเห็นนะ อันนี้จะเป็นของแก้วเนาะพี่น้อง FC ฝากมาให้เนาะเพิ่นก็เขียนชื่อไว้เนาะ
เกิบเอามักบ่เบิ่งดูเบอร์เพอ
ขอขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ
เอาค่ะ
อืม
ได้เบิ่งเด้อเขาจะสิมีชื่อเนาะเขียนชื่อให้ อันนี้ของใครเบิ่งชื่อเด้
รักอ่ะ
อืม ตัวนี้ได้ค่ะ
ต่างกัน
อืม
เดินนะ
ก็อัน
โอวัลตินเนาะ
โอวัลติน
มักบ่เป็นไงแล้วนะ แถวว่ะแถว
เดี๋ยวจะมันของของที่เขาเนี่ย เออเออเอาของกู
อันนี้ได้จ้ะ
เป็นรองเท้าเล็กน้อยเนาะพี่น้องเป็นตะแพงเนาะ
นี่สิเป็นผงมาม่าเนาะบ่ฮู้ของไผ
อืมผมมามาบ่ฮู้ของไผเขาเจ้าสิเขียนบ่ได้เขียนชื่อไว้เนาะ เขาก็สิอัน ไม่ใส่แล้วของเฮานะง่าย
แม่ใส่
พูดทางมันเขาเบิ่งเขาบ่พ่อเบิ่งก็
นี่ถ้าถ้าเป็นเขียนชื่อของเฮาอันนี้นี่ในของแก้วเนาะพี่น้องก็คือ เอฟ ซี สิเขียนชื่อไว้ให้เนาะอันนี้คือของแก้วเนาะขอขอบคุณขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะที่ฝากเครื่องมาให้ ของเฮาแยกออกมา เจอกีฬาเล็กน้อย
เกือบคุณละสัน
เก็บเล็กน้อยมีของเท
เดี๋ยวตัวของเฮาก็แยกมาไว้อย่างนี้
ตัวระเบาเกตบ่
เออตัวที่เขียนชื่อกับนี้แม่ของเฮา
อันนี้ก็แถวอีก
แก้วกับของเขา มืดได้แล้วของเฮาอันนี้ก็ได้แล้ว
มีทางทอง
นี่สุดทหารเนาะ
อืม
สุดทหารของพ่อ เอฟ ซี เพิ่นเนาะเพิ่นฝากมาให้
อืม
จากฝั่งไทยนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะ
อันนี้เป็นเอามาบานมาบานอันนี้มาบานของ มาบ้านของน้องสาว เอฟ ซี เนาะ ลูกบอลลูกบอลของน้องสาว เอฟ ซี นะคะท่านผู้ชม
เอาเม็ดเป็นไหม
อันนี้สิเป็นอัน มอง มองใส่ปลา ไม่ใช่สมาบานนักนาน
จากสุรินทร์
นี่ดิ
เบิ่งที่คนไม่มีชื่อแล้วมันเป็นของเขา
มือเดียวคนไทยกับสองมือเลย
นี่คือสิเป็นเสื้อผ้าเนาะ
เดี๋ยวค่ะ
ส่งเนาะพี่น้อง สงสัยของ เอฟซี
นี่
เพิ่นฝากมาให้พ่อเพิ่นเนาะ
แม่เพราะว่ากล่องน้อยอันนี้เลย
เพราะว่าคันของเฮาเพิ่นก็สิเขียนชื่อใส่เนาะ
ไปวางคนนั้นเนาะ
ประมาณนี้
นี่คือชุดลายทหารเนาะ
เบิดแล้วเนาะของนี่เนาะ
เบิดแล้วเนาะพี่น้อง ราคา มันสิเป็นของพ่อของอันของพี่น้องของ เอฟ ซี เนาะพี่น้องเฮาก็สิตัวใดแม่นตัวใดเขียนชื่อก็สิเป็นของเฮาตัวใดบ่ได้เขียนชื่อก็บ่แม่นของเฮาเฮาก็สิเอาใส่กล่องคือเก่าเนาะแล้วก็ไปส่งให้เพิ่นเฮ็ดคลิปไปส่ง
เนาะทุกคนแต่กี้เฮาว่าก็เฮาสิแกะแต่กล่องเดียวเนาะกล่องหนึ่งบ่แกะเพราะว่าบ่แล้วเครื่องเฮาก็ยังมีอยู่นี่เนาะเฮาก็เลยสิมาแกะเนาะพี่น้อง
นี่
มาลุ้นเบิ่งอีกเนาะว่าสิมีหยังอีกเนาะ
ไผโดนกันละกันระดังหมดเลย เฮาพิมพ์กับสว่างนะ
ดังอยู่ได้เสริมดังเลย
อยู่นี่ กันเป็นยอดเป็นแย่เนาะมันอ่อน
อืม นี่แต่ไทยพระมาละเอาเนาะ แต่มุกดาหารฮอนมุกดาหารแล้วเขาก็สิโทรบอกว่าเครื่องเอาฮอนมุกดาหารแล้วว่ะ
อืม
เป็นยังไงถุงโทรมาบอก
ร้านทรายกับล้อรุ่นนะพี่น้อง เพราะว่ามีเครื่องของร้านทรายเนาะอยากได้เกือบดูมาแต่ดนแล้ว หากำลังได้มื้อนี้ความฝันเป็นจริงกับมื้อนี้แหละเนาะพี่น้องร้านทรายเว้า
แล้วเราตัดอีกครั้งนี้นะนี่ตัด
แทนแทนแทน
แทนแทนแทน เด้เด้อยู่นี่เนาะอยู่นี่พี่น้อง เด้ แล้วตอนนี้แล้ว
เลยนะ
อันนี้แถว
พี่น้องทีนี้หมักบ้านสองหน่วยเนาะ เออสามหน่วย
สามหน่วย เดี๋ยวพี่น้องอันนี้หน่วยที่สองอืม
ตัวนี้มีตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เนาะเพิ่นกะสีแวบมาเนาะแล้วเฮากะสีสูบเอาเองเนาะเพราะว่าสิสูบ
หน่วยที่สาม
เนี่ยโอ้สี่คน
มาเนาะมันกะสี แบบมันถือมายากเนาะ
อืมเป่าลม
ก็เลย
เป่า
แวบมาเนาะ
เราต้องมา
เฮา
อืม
ยุ่งเปิด
สิมาเป่าลมเอา
เด้พี่น้องเขาจะกสิมีอัน ไอ้ยังเกาะ
เข็ม
เข็ม
เข็มเข็มสูบ
เข็มสูบไห้เนาะสามอันสามลูกเนาะพี่น้องขอขอบใจขอบใจเพิ่นได้ไหม
ขอบคุณขอบใจหลายๆนะที่ฝากมาให้ร้านทรายนะพี่น้อง
โมยนะ
ตาใจก็ดีใจเนาะพี่น้องเพราะว่ามักเตะบอลมักเตะบานหรือว่าเตะบอลนั่นเองเนาะ
นะแบ่งให้ยืดเนี่ยหนึ่งเห็นมันนี่นี่
เด้ของของมันนี่ก็นี่นี่เดี๋ยวนี่แบ่งมัน ไม่ได้ทงเสิร์ฟวะคนไปหาทงอย่างน้อยๆไปเลยทงอย่างเอาน้ำแม่ย่าไป ทงฮ้อนเด้อบอกอ่ะ
มาเอง
อืม
มามา
นี่ เดี๋ยวพอออกไปเป็นได้สีไทยอันนั้นคลิป
นี่ก็ นี่ก็ คือสิเป็นเครื่องของของกัน พี่น้องของ เอฟ ซี นะพี่น้องราคาเบิร์ดเนาะวันนี้เนาะ
เบิร์ด
ประมาณนี้แหละเนาะ นะทุกคนเขาเอาเครื่องเขาออกแล้วเขาก็สีแดง เอาเครื่องของพอของ เอฟ ซี เพิ่นเนาะลงไปนี่แล้วก็ใส่เมื่อให้เพิ่นเนาะ กล่องใหญ่ตัวนี้ใส่กล่องใหญ่
เดี๋ยวเสือขาลงก่อนเนาะ
ขาใส่ลายกล่องน้อยค่ะย่านมันมันถือยากเนาะรถจักรเขาก็เลยใส่กล่องใหญ่ไปเลยบ่รู้ว่าจะถือได้หรือบ่ได้เนาะ เอาเสื้อผ้าลงกันไหม
อันนี้จะเป็นเกิบสีเหลืองดักเนาะ ขนมคุกกี้
ถ้ามีลมออกกับเสื้อกระตารถเอาเถอะ
คุกกี้ เออเจอกับตารถเอา
คนตอนนี้เฮากะ
มากันขึ้นกัน
สิใส่รถจักรไปเนาะ ใส่รถจักรไปสองคัน
รถจักรไปสองคัน
มืออื่นก็คือสีแบบเฮากะค่าเวียกลายนะบ่มีเวลาไปส่งแล้วมื้อนี้กัน
มัน
ฮาก็ว่าว่างตอนค่ำนะเพราะว่าเครื่องเพิ่นจะมาฮอดตอนค่ำแล้วเฮาก็สิญาติเวลาไปนะพี่น้องแล้วนี่ก็สิขี่กับน้ำพลเนาะรถคันนี้ เด็ก กล่องเนาะ กล่องหนึ่งพอดีเป็นสองกล่องเนาะแล้วเฮากะ สี่ไปนะทุกคนไปส่งอยู่บ้านนาใต้เนาะถ้าไป เบิ่งบรรยากาศตอนฮอดเลยเนาะ
ไปไปไป let's go let's go
ทุกคนตอนนี้เฮากะมาฮอดแล้วเนาะมันค่ำแล้วมันกะมืดเนาะพี่น้องบ้านนี้กับบ้านนาใต้กับบ่ได้ใกล้กันปานใดเนาะ
โอ้โห ป้ามาแต่กรุงเทพมาโทรบอกหนังสือโทรบอกเจ้าแล้ว
นะทุกคนตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้ว มันก็มืดเนาะ
เออเขาเข้านี่เขาว่างี้ว่า
เออเออเออ เป็นผ้ามาบานมาบานเฮ้ยเล็กน้อยจุดนี้นะกับเกือบดูม
อ่า
เกือบดูมของผู้ชายของสุหาแยกไว้ได้นี่ห้องนางอันนี้
ของเจ้าก็ตาถามว่าเป็นไง
นี่เอาเห็น
เคย
จุบเจอนี่
อันนี้อันนี้นะเฮ้ย
ก็สิมืดเนาะ
อันนี้นะเฮ้ยผิดบ่
เออห้องนางพิมพ์อันนี้ฮัน
จับ
อ่าอ่า
เป็ดตัวเหลอ
คนโทรบอกบ่
เป็นอยู่เฮือนฮะ
เป็ดอันอีพ้นน่ะ
เออ
อีพ้นตายเบิด
จะเช้าก็มันเงาอยู่เมื่อปาดคอเอาอยู่
โอ๊ยบ่อะไร อีเหินน่ะกะโคเต็มตู้อยู่
นี่พนักแมนบออันนี้ค่ะสูบแบบนี้เนาะสูบลมนะ
เออแม่น
อืม
เอออันนี้เห็นสูบลมมันเด้อ
เขาแวบมาสมเฮาสู้พอแล้วสมมติมันโหมันแวบกะสู้เอาอี
เออ
เอออย่าทิ่มได้เห็มอันนี้มันนะคะมีเห็มอันนี้สูบลมไม่ได้อะ
เฮ้ยละ
อ่ะอยู่นำกันนี่เด้อ เห็มกับอันนะฮะ อันนี้ก็จักอันตัวเลอเป็นห้องผู้เลอเจ้าเลอเอาเด้อเพราะว่ามันมันมี
เขาเขา เขาสู้เราเฮ้ยแล้วไม่เลยบ่
อ๋อจุ่มก้อยมีแต่เกือบดูมกับอันเซอร์เล็กน้อยหั่นแหละลืมโทรศัพท์เลย
อ่า เนี่ยเชื่อมองเพิ่นชื่อมองชื่อแม่งเพิ่นเลยบ่อยู่นี่นะ
เออมองแม่
ผ่านเบาเจ็ดนี่
ใช่ใช่ระบบเกต
เนาะ
อัน เดี๋ยวมองนะเดี๋ยวเซอร์ตัวเห็นอยู่
อ่าตามมาแล้วเห็นอยู่นี่จ้าแหละ
อืมนี่นี่ นี่แต่จ้างห้องผู้เลิฟมันไม่ได้ไม่ได้เขียนชื่อแต่ตัวไม่ได้เขียนชื่อนะห้องเจ้าหรอว่าตัวเขียนชื่อนี่ยันห้องนี่ห้องแม่ม
เออเพิ่นห้องเมียงแม่นว่าชื่อเพิ่นว่าชมเพิ่นว่าพูดชื่อชื่อแม่นว่า
อันนี้จักแม่นตัวอันนี้นะ
เออ
เมียงแม่นว่าชื่อแพ้วเพิ่นว่า
เออ
อืมอืมแม่นแล้วเห็นอยู่คือ
อืม
มองนะกู
อืม
กูห้องกูแล้วนะกูบอกเพิ่นชื่อมาเฮ้อ
เออ
นี่
อืม
เออ
อืมอืมอันนี้ไม่ได้เขียนชื่อจังว่าของเจ้าพี่จักนี่
เออบอกว่าชื่อกระทบมาเฮ้อกูก็ได้
เนี่ยยันแม่นจ้ะ
เออแม่นแล้วเรื่องลองเบิ่งดูพอดีบ่
เราอืมเป็นระบบเกณฑ์เหรอ อันนี้อันนี้กับวิธีวิธีเขียนชื่ออันนี้นะ
เพิ่นว่าชื่อโนได้ผมชื่อเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้แล้วเพิ่นว่า
ขนมบ่ขนมกับห้องอันอย่างชิ้นนี่แน่แม่นนี่เกิดเล็กน้อยแน่นี่
แกะเบิ่งรถเนาะเกิบนี่เนาะ
ยี่ห้อกินล่าผู้เออ
อ๋อแก้ก็เป็นเพราะ คือคันห้องห้องออกคันห้องเขาห้องแม่แม่ก็
เออ
แย่เลย
อันนี้มีชื่อเนาะยันห้องนางชิ้นมานี่ค่ะ
ขนมเขาคือมันมีเขาเจ้าคือบ่แบ่งให้เขาอัน
นี่
บ่
อ๋อเอาเลยคือก็ได้
เออสงสัยเกิบบักโนตัวนั้นนี่เกือบเจ้านั่นนี่
เออยันตัวนี้ให้กู
อืม อืม
กูไม่เอาได้หลายๆนิด
ห้องโน้ตแต่เป็น
คนโนมันก็ทำเป็นตีนกูพุ่น
จะได้อยู่เด้อเออ ตัวนี้เขาเขียนชื่อแล้วเออแพ้วอันนี้ค่ะ
เออ
ของมีข้าวแม่ม
นี่เกือบนั่น
เบิ่งอันนี้กับ
อืมมัน
เออ
ของมีข้าวแม่มนี่แพว
สิพอดีอยู่นะ เบอร์สี่สิบสอง ลองมึงดู
อันนี้กับแพวของเขาอันนี้
มันพอดีแล้วน้อยดี
น้อยนะ
เออ
มีน้อยพอดีพอดี
พอดีเนาะนะ
ไอ้พอดีเพิ่มมันยาน
เออ ตัวมันงานเอ
<laughs>
เออ
อเออ
คืออะไรเพิ่มมันก็ยืด
นี่อันนี้มองของระบอกเกตนี่นี่ นี่
อ๋อสองด่างบอกคนนั้นนะ
จักจักนะ อันนี้กับไม่ได้เขียนชื่อแต่ว่าห้องเจ้า
นี่กับเพเจ้าโอนติน
เออ
ต้นไปกินแบบนี้
จังห้องผู้เลยแล้วเขาไม่ได้เขียนชื่อ
โอ้ย อ๋อทำที่กินเพราะกูกินข้าวเดียวหมดทงเจ้าแรงกูกินเออกูเมื่อย
เรากินมื้อเช้ามื้อแรง อืมเขาเขาไม่ได้เขียนชื่อกับแม่ท้องเจ้าอ่ะ
เออ ในนั้นบอกคนว่าล่ะ
อันนี้อ่ะแถวอันเป็นเป็น
ในนั้นบอกคนว่าล่ะ
แม่นแล้วว่าตัวของเขามีเขาแม่นเขาเขียนชื่ออย่างนี้จ้ะ
เออนี่นั่นนั่นนั่นแหละคนว่า
อันนี้ยันของเจ้านี่ไม่ได้มีซื้อนี่สุดทหารนะ
อืม แกะเบิ่งดูแม่นสิ
โธ่ชุดทหารนี่กูล่ะ
อืม
เป็นสิ
โธ่เขาว่าเจอแล้วเจอชุดนี้
ทำวิธีเขียนชื่อเนาะจากของผู้
เจอชุดบ่
อันนี้จะ
เลยเลย
เธอแล้วนี่ส่งบริเซอร์แล้วนี่ส่ง แกะเบิ่งเนาะตัวหนึ่ง
อืม
ตรงที่ห่อดีไปได้อันนี้ แต่อันนี้เขากี้ซื้อแล้วบอกเกตอันนี้ค่ะ มันซื้อมันซื้อห้องแพงเลย
อืมส่งขาสั้นนี่
โทษเลย
คุกกี้ขนม
เออทหาร
ขนมคุกกี้
นี่
เออ เป็นไม่ได้ชื่อว่ะ
เขาซื้อแรปอันนี้อยู่นี่
อืม
ท้องอันนั้นตอนนั้นแกนั้นท้องมัน
อืม
ประชูเนี่ยอันนั้นแม่นท้องไอ้
ของมีเขาแม่มแล้วเขาเขียนชื่อแถวแถว
เออ คนโทรบอกหรือว่าเพื่อ
นะ
เขามาเอาเองบอก
จักคอยกับยูแต่คอยบอกว่าเครื่องฮอดแล้ว เย็นห้องนี้นะบอกเกตกับห้องอันบักโง่วิจัก
ตามเขาแล้วเขาโทรเขาเขาป้าอยู่นี่แหละถ้าเขามาเอากูแล้ว
อืม
อืม
นี่
อืม อันนี้จะทรงยันทรงนะบอกเกต
อืม
อืม
อ่า โง่เนี่ยตอนนี้โง่เนี่ย
อืม
ตาม
ได้ตัวนี้กับตัวหนึง
นี้ แล้วเจ้ากระโทรถามมันนี่ตอนนี้มันเฮ็ดงานอยู่มันว่า
ยอม
ว่าอันช่วง
คนก็ว่านั่นนี่เขาก็ว่าจะเฮ็ดงาน
อืมอันนี้จะท้องขึ้นเลย
เออเพิ่นผู้บริฟังเนี่ย
อืม
เราหาโง่นั่นก็วิบากอีกนะ
อืม
บ่
อืมทรงของเธอนี่งามดิ
นาว่าเกตนั่นแล้ว
อืม ยังไง
ลงไปประสอบประสุเนาะ
เออ
ลงไปฉันไปนี่แหล
อืมเป็
อืม
ะกูไปบ้านการเมืองนี่แหละ
นเกาะเป็นเกล
อืมงามได้ค่ามันดีดีอันนี้ค่ะแพงได้เงินตัวหนึ่งพันบาท
กูก็ลุกชงอันนั้นก็ชงอันนึงอัน ชงอันดอนเธอมาชงเคไว้เจ๊ชงหาโลโลดเยอะ
อืม เบอร์สามสิบสองจะเชื่อได้บ่เบอร์สามสิบสอง
ก็มีหานุ่งมาได้ละอายคนนะ
ตำรวจเหรอ
เออ
คือตำรวจ <laughs> อายว่าไอ้เต้าอะไรยังนุ่งไปเจอ
นุ่งอยู่แล้วนุ่งไปหาไปป่าไปดอนนะนุ่งอยู่แล้วนุ่งไปหาไปที่ก็นุ่งอยู่คืออะไรทำนุ่งไปบ้าน
อืม อันนี้ยันท้องเจ้าไม่ได้เขียนชื่อ
ถ้านุ่งไปบ้านอื่นยานไปแล้วเออทิ้งเจอนั่นแหละ
อันนี้ยันท้องนางพิมพ์นี่ นี่ได้ขนมแน่ได้สุดเบิ้งแกะเบิ้งดูแล้ว ได้เกิดเกิด
เป็ดถึงเจ้าก็ตายภาคครับว่า เป็ดไทยพ้นเอาตายกันเด้อ
หากระต่ายมานี่นะ
นี่เกิดยี่ห้อผิดล่าเซอร์โมนแต่ลองเซอร์เบิ้งดูเซอร์ไอคิวเบิ้งดูอ่ะ
นี่เนี่ยต้องวอร์มนี่
เป็นวอร์มของนาวเกต นี่ยันแม่นแหละของนางพิมพ์แหละอันนี้ไอคิวซื้อเฮ้อ เอออันนี้น้อยไปว่าเฮ้ย
กันน้อยเด้อ
มีน้อยเด้อ
ไม่ดีนะวะ ถ่ายอยู่บ่คะนะ ใจแม่ขอบใจเอฟ
ถ่ายเยอะมาก
ซี และขอบใจเด้อนะวันนี้
โอ้ยแม่พี่
ขอบใจคือกล้องท่านขอบใจเด้อค่ะ ลองเซอร์บังดูลองเอาอ้ออะไรลองเซอร์บังดู
เนี่ยคือข้าเออกินเพิ่นล่ะ
เออ แกะวิธีไอ้ของอย่างเลยฮะ
โอ้ตัวไฟไหม้ลืมลืมลืม
ไปแต่โหงของลิ้นไผ่ไม้ไก่ดำปิดปีแต่ว่าโหงเกิง งามเลยเกิดไม่มีห่อผิดล่าเกิดไม่ได้เจ็บตีนนะ เจ็บเท่าก็เกือบตะเกาะออกแล้วอันนี้ เบิ่งเบิ่ง ทำแม่น่ะสิทูดยันแม่น่ะอะไรยันนางกิ้วซื้อน้อง
มีห้องแท้ห้องปลอมเอาผ้านำมาปาด
เออมาแล้วก็ถามเบิ่งว่าได้ ชบเบิ่งกับหูจักอะไรไปแล้ว ยันมีแม่เป็นไรถามเพิ่นก่อน
เอามันว่าตัวเขียนชื่อแผ่วแผ่วของน้องแผ่
เออ
เออแม่เพิ่นโอ้ ผ้าฮักกันพ้นบ่
บ่ ถึงบ่
เพิ่น
จบบังลูกพิม
ชบเบิ่งดูพี่ พอดีนะ พอดีใหญ่จักน้อย
บดีแล้ว
อืม
ล้างมือกันมือเปื้อน
ทุกคนตอนนี้นี่กะได้ไปส่งเครื่อง แล้วเป็นเทียบห้อยแล้วเนาะขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นเนาะที่ เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะเพิ่นก็เป็นเอื้อยน้องกับนี่แหละเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ฝากเครื่องมาให้พ่อเพิ่นแน่แล้วก็ฝากมาให้หลานชายแน่แหละเนาะ ฝากมาให้หลานชายแน่แล้วก็นี่ก็สิขอขอบคุณขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะก็สิขออวยพรให้เพิ่นจงมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นนะขอให้เพิ่น ถูกหวยรวยเบอร์เนาะ ขอให้เพิ่นสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างที่ ต้องการนะพี่น้องและนี่ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้าพ่อแม่พี่น้องมาคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย